รถเมล์ รถ
รถเมย์อุ้ยพี่ไม่รู้ว่ามันไปดาวอังคารหรือว่ามันไปไหนว่าชนกันดังกึ่งโคตรดังอ่ะ
พี่ผมได้ยิน
ต่อหน้าพี่อ่ะโอ้โหชีวิตจริงว่ะ
โอ้โหชีวิตจริงคน
เรียกคำขานอ่ะ
โอ้เข้าใจแล้วครับ
ใครเป็นใคร
วิสองห่วง อีแย่ขึ้นบ้านไม่ได้มันรัก โอ้
ช่วยน้องช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
แหละ
เวลาจะหมด นี่คิวมาบอกว่าแก้มแก้มคิวเรียกอย่าลง
ปล่อย ไปแล้วขอให้โชค ไปแล้ว
ไปคนแรกเลยว่ะ
บาย
เมื่อวานไม่ไลฟ์ ใช่ครับเมื่อวาน
ไม่บอกกันตั้งแต่ล่วงหน้าว่าไม่ไลฟ์
อัดเกมครับ
ลืมเลย
วันนี้ไม่ทัน รอไปก่อนใจเย็นๆ
สวยพุตตี้
กูตี
ตี้อย่างตึง สวยเฮ้ยมาสเตอร์คนนี้
ไป มันสมก็เป็นแหละ
อาจจะอ้าว ชุบไปก่อนก็ได้ชุบไปก่อนก็ได้เดี๋ยวชุบไปทำมันชุบไปก่อนก็ได้ตาตาไม่ตายพี่ไม่รับผิดชอบนะ ชุบไปก่อนก็ได้
แกมจะไปรับผิดชอบอะไรเขา
จะบุญยังไงวะ
แก
ไม่บอกหรอก
เขาเลยมันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักแล้วมันชูเพื่อนอยู่
หน้าตามีผู้โหดร้ายตาหน้ามีผู้โหดร้าย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนูไม่มีปืนอ่ะ
เมื่อกี้โคตรตกใจอ่ะ
คิวบอกว่าตาหน้ามีผู้โหดร้ายกดไม่ทัน อ๋อไม่ใช่หรอกครับแม่บล็อกไปแล้วหลอกหลอกหลอก
โอ้ยิงไม่ โอ้โหมันดักหน้า
วิวน้องพี่จะไหวไหม
ชีวิตไม่มีเหมือนคนอื่นโอ้พี่บอสดราม่าอีกแล้ว
ดราม่าอะไรอีกเยอะวะ
โอ้อะไรวะ มันไกลนะ
โปรแกรมพยายามไง
ตัวพี่
ความพยายามของคนเราไม่เหมือน
ความ
กากว่ะ
กัน
พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
คนอื่นได้เล่นแต่เราไม่ได้เล่นเดี๋ยวก็เข้าได้
พี่เก็บสองพวงผมไปก็ได้นะ
ไม่เอา
พี่เก็บเหรียญของผมไปหน่อย
ไหนอะ
ศพหน้าสุดอะ ศพตรงไอ้วออะ
หน้าสุดไหนวะ อ๋อนี่
ไอที่มีเหรียญ 200อะพี่ที่มีเหรียญ200อะพี่เก็บไปหรือยัง
ไหนวะไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีตะเก็บเลย มันมีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว200ในตัว
พี่วงก็ได้พี่วงก็ได้วง
จะมาล่าตามล่าพี่ไหมอะ
มันอะ มีตาต้าอยู่ข้างๆตาต้าเอ็กซ์ให้หน่อยดิขอให้
เฝ้าพี่ด้วยของเฝ้าพี่ด้วยน้องพี่ขอซื้อของ
ขอให้เบอร์4หน่อยเบอร์4หน่อยเบอร์4เอ็กซ์หน่อยท่าหนึ่งก็ได้ ขอที่ไม่ใช่ปักธงแคนอะ
กูเบอร์หนึ่ง กูเบอร์หนึ่งกูเบอร์หนึ่งก็แอคได้ปะ
ผมไม่ได้ดูพี่ผมดู อันแม่ ผมจะกลับไปเอาซองควงผมมาคืนให้ได้
นี่ไม่อยากได้สองควงเลยสองควงมันกากเกิน
พี่ไม่อยากได้ ผมมีซองควงอัพเวลพี่ผมเลยเอาได้
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมถนัดซองยาวมากกว่าผมใช้ซองยาวไฟพี่ ไฟร้อนแรง
เองได้ใช้สิ
ไฟผมไม่ชอบมันคือมันลั่นช้ามาก
ใครเห็นเอแปดพี่ไหมอ่ะพี่จับนิดนึงมันก็หายไปเลยอ่ะ
ลั่น ไม่มัน
นั่นเลย
ตั้งใจที่จะเล่นกับพี่แกม
อ๋ออยู่ที่ตาต้านี่เอง
ผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ
ผมเก็บของก่อน
ผมยังมีความหวังอยู่
ขอของหน่อย
ยังมีความหวังอยู่ใจเย็นๆอย่าดราม่าอีคิวบอก
โอเคไม่มีอะไรเลยศพไม่มีกระสุนด้วย
คิวอิ่มแล้วไงเกือบได้เล่นทุกตา
ไม่พูดแบบนั้นกับเพื่อนได้ไงเรา
พอแล้วอีคิวละอีคิวได้ทุกตาผมเล่นได้แค่
ไม่ทันสักตาพอตอบ
อิ่ม
ผมอยากเล่นด้วยครับ
คิว
คิวอิ่มมากเลย
รอตาหน้า
พี่พอสแม่ปาแนะนำนะถ้าเล่นในไลฟ์ไม่ทันน่ะไปเล่นกับพี่แกมนอกรอบก็ได้นะ
เฮ้ยได้พี่รับเล่นพี่รับเล่น
มีพี่แกมเป็นเพื่อนหรือเปล่าพี่แกมเพิ่มเพื่อนหรือยัง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
รับผมด้วยได้ไหม
พอสไงเสือชีต้าไง
ได้ กีตาร์มีแล้วเอ็งไม่ออนเลยอ่ะพี่มาทุกวันเลยพี่ออนแบบทุกวันเลยอ่ะเอ็งไม่ออนทักวัน
ผม พี่ จำชื่อผมไว้นะผมมาทันพี่ทุกครั้งแต่พี่ไม่ยอมรับผมสักที
<laughs> โทษทีวะพี่กำลังติดภารกิจเล่นกับบุญบุญอยู่
เล่นบ่อยมากเลยเล่นกับบุญบุญอ่ะ บ่อยที่สุดในโลก
ก็บุญบุญมันเป็นตัวตึงนี่หว่า
ตัวตึงของแท้ เห็นว่าตายบ่อยมากครั้งบางครั้งก็ตายบ่อย
เออ
แอดชื่อได้นะ EQ บอก
แอดกับอีคิวไว้ก็ได้ตอนเย็นอีคิวก็อ่อน
ผมอ่อนทั้งวัน
มันไม่เชื่อ
ทุกวันทั้งวันแต่บางวันก็ไม่ทั้งวันบางวันก็บ่ายเช้าบ่าย
ผมไม่ค่อยเข้าอีก
ขอของหน่อย
พอนบอกว่าผมไม่ค่อยเข้า
เข้ามาดิ
เหรียญ 1,000มาจากไหนอะ
พอผมขอเข้าโปรแกรมก็ไม่ให้เข้า
<laughs>
ตอนไหน ถ้าตอน stream อ่ะก็จะต้องเป็นตามกฎกติกานะ
ตอน ตอนผมตอนกลางวัน
แต่ตอนที่เล่นรอบนอกอันเนี้ยแม่ปาไม่รู้
ใครอะใครบอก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 ฮะใครบอก
อะไรใครบอก
เมื่อกี้
แอลแอลชื่อ
ใครวะมาเตล
ไม่ใช่แอลชื่อ
มาเฮ้ย แอลชื่อนั่นน่ะ F F อะไรไม่รู้ละ
ไอ ไม่ใช่นะนักคณินอะไรอ่ะ
ของอยู่นี่
ผมได้ประตูวับอู้ทรงควงผม
ขอของหน่อย
คุณตีแมลงสาบ
ขอของหน่อย หวานเจี๊ยบ
แล้วผมสามารถบักประตูวาร์ปเข้าในมันในก้อนหินได้ปะ
ในคลังแสงในคลังแสงก็ได้
แต่มันพังไม่ได้นะพี่มันเด้งออกพี่อยากลองทำเปล่า
มันต้องตั้งไอ้วอลปิด
ผมมีชื่อโปรแกรมอยู่
เอ็งเพิ่งรู้เหรอ
ก็ได้เดี๋ยวผมไปทำคำแสงในคำแสงข้างหลังผมเลย
4 โมงต้องเล่นกับน้องยัน6 โมงอ๋อ
มันต้องเอาไอ้วอลปิดข้างหน้าปิดข้างหน้าพี่จะไปคลังแสง
แอลชื่อนาคินไงนาคินน่ะนา
มันถึงจะเดามันถึงจะดัน
พี่
คิน
เข้าไปได้
ไปพาซาเรียไปพาซิเลียพาซิเลียพาซิเลียเหรอมันอ่านว่าอย่างไรคะอ่านไม่ออก
อะไรวะ
คน
อยากได้ M8 อยากได้ M8 เอ้า
หัวแตก ผมเจอคนผมเจอคน
ใครทิ้ง M8 พี่ไปอ่ะทำไมไม่เอาไม้พี่โอ้ย โอ้ย ต้องหาอีกแล้วตอนนี้ M8 ที่ไม่บวกแน่ แค่หนึ่งอะ หรือว่าลบก็ไม่รู้ มันมีลบด้วยนะ F8 อ่ะคนไม่ยุติธรรมเลย
ผมยืนแคมป์ ผมโดนดัก ช่วยด้วย พี่ผมด้วย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ของอยู่นี่
เจ๊งดีเองไปไหนไม่ได้แล้ว
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ดีไหมพี่
แล้วแต่
ใจมัน
ขอบคุณนะ
ผมเล่นกับพี่แกมตอนเย็นบุญบุญบอกใช่ใช่ใช่
ทุกวันเลย
แต่ละคนมีเวลาไม่เท่ากันโปรแกรม บางคนเขาก็ติดภารกิจก็เหมือนโปรแกรมอะ2 ทุ่มก็มีภารกิจที่จะต้องมา live stream
โห โอเคผมไปเปิดคลังแสงนั่นมีคนวะ
โอ้
เฮ้ยมีคนเปิดคลังแสงไม่หมดแล้วแล้วประตูวามาใช้ทำอะไร ทะลุเข้าหิน ทะลุเข้าหินเนี่ย
เฮ้ยแต่พอได้ทะลุเข้าหินพี่ก็มีพอมีอยู่พอมีทิกอยู่
ศัตรูอยู่นี่ ไปตรงนั้น
แต่ก้อนหินนี้ไม่ค่อยดีนะพี่ก้อนหินนี้
แต่ ยิงคนไม่ได้นะ
ตอนเย็นผมขอแกม
ยิงคนไม่ได้นะ
ก็ดักไว้ได้นะพี่
เข้าไปเล่นด้วย ก็ไม่รับ
แกว่ายิง
อีคิว
ทำได้วะ
ทำไมโปรแกรมเป็นอย่างนั้นนะ
ได้เล่นที่โรงเรียนแล้วไง
อ๋อเบื่อแล้วเจอกันเบื่อแล้วว่างั้น
พี่ก้อนหินอันนี้มันไม่ค่อยเหมาะพี่ก้อนหินอันเนี้ยไม่เหมาะเลย เดี๋ยวไฟหรอก
มันยิงไม่ได้ก้อนหินน่ะ
ไม่ใช่ก้อนหินไอ้พวก แมปอื่นที่ไม่ใช่
เล่นแต่กับหมออีคิวบอก
ไม่ใช่เกาะสวรรค์อะ
ใช่หมอบุญบุญ
เกาะสวรรค์เข้าง่ายสุดอะพี่เกาะสวรรค์นะตรงที่อ่ะอุ้ย M143
โถมเลย
ขโมยของอะจากไอ้ดอกไปก็ไม่รู้
เนี่ยมี skill block มี skill block ไง ยิงไม่เข้าอ่ะ
ใครเข้าไม่ทันต้องเป็นตาหน้าเท่านั้นตามกติกาเพราะว่าเน้นความเท่าเทียมของทุกคนใช่ใช่ใช่พี่คิวพอพี่แกมเล่นเสร็จ
ขอของหน่อย
โทรศัพท์ผมไปไหน
ผมขอเข้าร่วมพี่ก้อยก็ไม่รับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โทรศัพท์ผมหาย
เสือชีต้า
โอ้
โอ้
โทรศัพท์เกือบหาย
ไปตรงนั้น
ยพี่ยังไม่เคยเห็นเอ็งออนเลย
ผมไปเรียนซัมเมอร์บุญบุญบอก
แล้ว
เรื่องพี่เลยนี่หว่า ไปเรียนตามพี่แน่เลย
เมื่อกี้มีคนยิงอยู่ตรงแถวๆนี้มันอยู่บนหลังคาผัว
ไม่มีหรอก
มันอยู่ตรงผมมันลักษณะ สีแดง นี่
ฮะ
กูตีตาย
ตายเลยพี่ผมชวน
ตีเหมือนเองสา
ตีอายุน่าจะอายุ13นะ ดูทรงนะ
อายุเยอะกว่าพี่แกมไปว่าเป็นพี่แกม
ผมอายุ12อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
12ห่างกันปีเดียวเอง
มีตัวโดดอ่ะ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
มีใครอยากได้
เนี่ย มีตัวโดดเอ้ย
พี่มียัง
มัน ขึ้นไปแล้วอ่ะลองดูนะ
พี่มี M8 หรือยังพี่
อืมเองเฮ้ย
พี่มี M8 หรือยัง
แกมเล่นแต่กับหมออย่างเดียวคนอื่นขอไปก็ไม่รับ
อย่าพึ่งดี
มันลุมพี่เพียบเลย
มีอยู่วันหนึ่ง อยาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยถูก
อย่าว่าสิจะร้อง
ไม่มา ไปไหนอ่ะ เนี่ย
เป็นอะไรโห ยังอยู่เล่นด้วยกันอีกนานวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้
เอ้ยอะไร
พี่กัน
ใจเย็นๆกันหน่อยเด็กๆ
ยังไงยัง
พี่ช่วยด้วย
กิลคูลดาวอยู่
พี่มีเหลือแค่400
มัน กันในวอกันในวอ
นึงนะนึงนะ
พี่ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปเอา F8 ลูกรักพี่ก่อน
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย
จริงกี่ตัววะ
ช่วยด้วย
โอ้
พี่แบกอีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว เยอะไป พี่ไปเลย เยอะไป เร็วพี่วิ่งไปเลยพี่มันหนักเลยพี่ M8 พี่ XM8
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันพี่มี
พรุ่งนี้พี่แกมไลฟ์อีกไหมครับ
ว้าย
ตาย
พรุ่งนี้
ตายละลิงเหมือนเดิมเลย
เอ้า ยังตอบไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะอัดหรือว่าไลฟ์ถ้าไลฟ์ก็เจอกันแน่นะคะ
ตกลงมาเลย
2 ทุ่ม